สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมเดินทางออกมาจากสถานีศรีนครินทร์สามสิบแปดนะครับเดี๋ยวมุ่งหน้าไปที่สถานีศรีนุช วันนี้เรามาต่อกันที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสีเหลืองเนี่ยเขาก็ มีจุดเริ่มต้นนะครับตรงบริเวณแยกรัชดานะครับ เริ่มต้นที่สถานีรัชดานะครับอยู่ด้านหน้าของจุดจอดรถ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวตอนนั้นก็เชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที ที่สถานีลาดพร้าวนะครับ แนวเส้นทางก็จะวิ่งไปทางถนนลาดพร้าวนะครับจนมาถึงแยกบางกะปิ เส้นทางก็จะเลี้ยวขวานะครับผ่านแยกลำสาลีเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์ไปจนถึงแยกศรีเทพา แล้วก็เลี้ยวเข้าถนนเทพารักษ์นะครับไปสิ้นสุดที่ถนนสุขุมวิทนะครับตรงนั้นก็จะไปเชื่อมต่อกับ บี ที เอส สำโรงนะครับ ระยะทาง สามสิบจุดสี่ กิโลเมตรมีสถานีทั้งสิ้น ยี่สิบสาม สถานี แล้วก็ขบวนรถนะครับจะเป็นรถแบบโมโนเรลนะหรือเรียกว่า แบบรางเดี่ยว ด้านขวานะครับบนเกาะกลางก็มีการสร้างทางวิ่งนะครับไปเรื่อยๆนะสลับกับสร้างทางฉุกเฉินนะครับตอนนี้ก็มาถึงสถานี ศรีนุชแล้ว สำหรับสถานีศรีนุชก็ตั้งอยู่ บริเวณเกาะกลางถนนศรีนครินทร์แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ แยกศรีนุชนะครับมาทางด้านฝั่งทิศใต้ โครงสร้างภายนอกนะครับก็มีการก่อสร้างบันไดทางขึ้นลงระหว่างชั้นจำหน่ายตั๋วแล้วก็ชั้นชานชาลา แล้วก็มีการตกแต่งนะครับในส่วนของชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับตกแต่งภายใน ด้านบนก็มีการก่อสร้างชานชาลาแล้วนะครับแล้วก็มีการขึ้นโครงหลังคา ไปได้มากแล้วครับตอนนี้ การจราจรตอนนี้ไม่ค่อยติดขัดเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเป็นเวลา เย็นแล้วนะสี่โมงเย็น สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับก็มี ความพยายามที่จะทำให้เสร็จทั้งเส้นทางนะครับคือตั้งแต่ ตรงแถวแยกลาดพร้าวนะครับตรงที่เชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะนะตรงสถานีลาดพร้าวเนี่ยจนมาถึง สถานีสำโรงนะครับมาเชื่อมต่อกับ บี ที เอส แบริ่งเคหะ นะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องดูก่อนนะครับว่า จะ สร้างได้ไปถึงไหนนะครับถ้าเกิดว่า ยังไงแล้วก็จะพยายามเปิดเป็นช่วงๆนะครับในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างทางขึ้นลงนะ อีกไม่นานนะครับเราก็คงจะเห็นการก่อสร้างสกายวอล์กขึ้นลงสถานี ต่างๆของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยที่ผมเห็นนี่ก็มีการกั้นพื้นที่ไปหลายจุดแล้วแต่ยังไม่มีการสร้างบันไดทางขึ้นลงนะครับ นี่ก็มาด้านท้ายๆนะครับจะเห็นว่ามีการมุงหลังคานะ นะครับด้านท้ายนี่มีการมุงหลังคา ไปได้เยอะแล้วล่ะตอนนี้ ตรงนี้ไม่นานนะครับอีกไม่กี่เดือนนะครับสถานีก็คงจะเสร็จนะแล้วก็มาทำในส่วนของทางขึ้นลง แต่ก็มีบางจุดนะครับที่เพื่อนๆก็ เห็นแล้วก็แจ้งเข้ามาว่าโอ้โหยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ก็ต้องเร่งๆกันไปนะครับเอาใจช่วยกันไป บางจุดก็มีการเข้าพื้นที่ช้านะครับมีการก่อสร้างลำบาก ผมมาอยู่ทางที่จะวิ่งไปทางแยกลำตาลีนะครับ เป็นเส้นทางฝั่งขาเข้า นะครับเส้นทางก็จะเบี่ยงไปด้านซ้ายนะของตัวสะพานนะครับเส้นฝั่งขาเข้านะครับแล้วก็จะ ค่อยๆ ทำทางนะครับทำเสาเป็นคานเพื่อจะเบี่ยงเข้าไป บริเวณเกาะกลางเหมือนเดิม เขาก็ต้องหลบนะครับหลบนะบางทีมีสะพานก็ต้องทำทางค่อมหลบเอา นะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเส้นทางไปด้านซ้ายนะครับนะแล้วก็เริ่มจะมีคานนะครับวางก็คือก็จะเบี่ยง ไปเกาะกลางเหมือนเดิมเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเริ่มเบี่ยงแล้วก็จะเห็นทางวิ่งนะครับมาอยู่เกาะกลางแล้วเนี่ย นะครับด้านหน้าของผมก็มาอยู่เกาะกลางเหมือนเดิมแล้วแล้วก็มีการ สร้างนะครับวางคานทางวิ่ง นะครับจุดบางเนี้ยนะครับจุดตรงเนี้ยก็บางทีจะทำให้เกิดความล่าช้านะครับเพราะว่ามีการ สร้างที่ เขาเรียกว่าต้องออกต้องออกแบบนะที่จะหลบทางที่มันดูแล้วมันไปไม่สะดวกนะครับหลบซ้ายหลบขวาเนี่ยก็ทำให้การทำงานบางทีก็ มีการติดขัดกันบ้าง ตอนนี้ก็สร้างยาวเลยนะครับมีการทำทางเดินฉุกเฉินไว้แล้ว บางทีสถานีขึ้นอยู่กลางสะพานอะไรประมาณนี้ครับจะเห็นว่าสถานีแบบนี้จะค่อนข้างล่าช้าจะไม่เหมือนสถานีที่อยู่บนเกาะกลางนะครับหรือห่างแยกไปเลยนะ มาถึงสถานีกลันตันหน้าห้างธัญพาร์ค ตรงนี้ก็เป็นคลองนะคลองโคกวัดนะครับ มีการทำทางวิ่งนะครับเข้าไปที่ ตัวสถานีเลยนะครับอันนี้ก็เห็นชัดเลยนะก็ทำชานชาลาแล้วนะครับแล้วก็มีการตกแต่งภายใน ตรงนี้ก็มีนะครับบางครั้งก็น้ำก็ดำบ้างนะบางครั้งก็จะดูใส นะครับอยู่ที่การถ่ายเท นะครับจะเห็นว่าเริ่มมุงหลังคาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ ก็ดูพอๆกันนะครับกับสถานีศรีนุช ตอนนี้ผมมาเนี่ยเป็นเวลาในตอนนี้สี่โมงเย็นนะครับพอดีพอดีเลยนะสิบหกนาฬิกา ก็เดี๋ยวเราเดินสำรวจ สถานีกลันตันนะครับอีกสถานีหนึ่งครับ สำหรับสถานีกลันตันเนี่ยเขาก็อยู่ นะครับอยู่ด้านหน้าเลยนะของ ห้างธัญพาร์คนะครับ แล้วก็บ้านกลางเมืองนะในช่วงช่วงท้ายๆนะครับท้ายๆ ไปทางด้านที่ผมจะเดินไปท้ายๆด้วยนะด้านนู้นนะเดี๋ยวก็จะมีด้านซ้ายที่ผมอยู่เนี่ยก็เป็น บ้านกลางเมืองก็อยู่นะครับ ตรงข้ามก็เป็นศูนย์การค้าธัญพาร์ค ก็นำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับทั้งทางวิ่งแล้วก็ตัวสถานีนะครับเพื่อจะได้ทราบนะครับข้อมูล ด้วยสายตานะครับอย่างแท้จริงนะว่า พอที่จะ ไปได้แค่ไหนนะครับตอนนี้นะพอที่จะวิ่งได้ไหมตรงไหนน่าจะเปิดก่อนนะครับก็เรียกว่ามีลุ้นไง นะครับดูภาพแล้วมันมีลุ้นก่อนที่จะลุ้นเนี่ยมันก็ต้องรู้เรื่องก่อนนะครับว่าเออเนี่ยเดือนนี้นะประมาณนี้นะ แล้วเมื่อไหร่จะขึ้นหลังคาแล้วนะเออเมื่อไหร่จะทำสกายวอล์กลงมานะครับทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะ ก็จะ ได้เปรียบเทียบนะครับบางท่านก็อาจจะดูมาจาก รถไฟฟ้า สายเก่าๆนะ อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับของสถานีก็เห็นว่ามีการก่อสร้างบันไดนะครับทางขึ้นลง ระหว่างชั้นชานชาลาและชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับด้านบนก็เริ่มทึบแล้ว หมายถึงเขามีการตกแต่งนะครับกั้นห้องผนังภายใน รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับจะเปิดนี่ก็จะช่วยแบ่งเบานะครับ ให้คนที่อยู่แถวๆศรีนครินทร์นะครับเทพารักษ์แล้วก็ลาดพร้าวเนี่ย ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วติดมากๆเลยนะครับทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะติดหนักจริงๆสายนี้ก็จะมาช่วยได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าสายหลักต่างๆนะครับมีมากมายนะครับมีสายสีน้ำเงินนะ มันจะเป็นสายสีน้ำเงินนะครับสายสีส้มสาย สีเขียวแอร์พอร์ตลิงก์เนี่ยนะครับก็ ไปได้หลายสายนะครับ สามารถเดินทางเข้าเมืองนะครับ ไปสนามบินนะครับก็ จะเพิ่มความสะดวกสบายนะครับตอนนี้ผมไปทำคลิปในบางทีเนี่ย ยุ่งยากมากๆเลยนะครับแต่มีสายสีเหลืองนี่ก็ช่วยได้เยอะ นะครับตรงนี้ก็ อยู่นะครับใกล้ๆกับด้านซ้ายนี่ก็เป็น บ้านกลางเมืองศรีนครินทร์ นะครับจะเห็นนะด้านข้างเขามีการกั้นอะไรแล้วนะครับ นึกว่าไปได้เยอะนะ ก็คงไม่มีปัญหานะครับสถานีกลันตันเนี่ยนะถ้ามีการเปิดใช้ ในปีหกสี่นะครับก็ ก็มีแนวโน้มว่าจะได้ใช้นะ นะครับได้มีการเปิดใช้ก็ต้องดูกันไปนะครับตอนนี้เขาก็บอกตรงนะเขาเร่งทุกสถานีเลยที่ผมเข้าไปดู ทุกเดือนนะครับทุกเดือนที่เข้าไปทำคลิปนะครับอาจจะเดือนกว่าบ้างนะก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปเรื่อยๆนะครับด้านนี้ก็จะเห็นนะครับว่ามีการสร้าง โครงหลังคาแล้วก็เริ่มมุงหลังคามาเรื่อยๆแล้ว อันนี้เป็นทางเข้านะครับบ้านกลางเมืองศรีนครินทร์ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ระยะเวลานะครับที่ผมทำช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่านะครับ ก็ใกล้ๆจะสองปี หลายๆท่านก็ติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับหลายท่านก็ติดตามกันมาเป็นปีนะหลายท่านก็อาจจะเพิ่งติดตามนะครับก็เข้ามาชม มากดติดตามมากดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ทักทายแนะนำหรือเข้ามา ช่วยเหลือ ในเรื่องข้อมูลต่างๆนะครับยังไงก็ขอขอบคุณ นะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับขอให้มีความสุขมากๆเลยนะครับหลังวันลอยกระทงนะ แล้วก็พบกับ วี พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับเราก็มีให้ดูกันนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวัน สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ